ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับที่เจ้าของต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดนะครับ6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวานะครับโฉนดนส4จ2ใบนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับหน้ากว้าง60 เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้ หน้ากว้าง60 เมตรนะครับ เป็นที่นา นะครับเป็นที่นา ขายยกแปลงนะครับพร้อมบ้านนะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับขายยกแปลงเลยทีเดียวนะครับ ราเขตนะครับตั้งแต่ตรงนี้เลย นะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นนะครับตรงนั้นจะเป็นหัวหลักปูนนะครับแล้วก็ยาวไป ตามถนนเส้นนี้เลยนะครับ60 เมตร นะครับก็ไปถึงตรงที่มีป้ายนะครับตรงนั้น นะครับแล้วถ้าตรงไปด้านนี้ก็จะไป ออกไปที่นิคม รองเท้าแพนนะครับแล้วก็ไปตลาดกระบินได้นะครับออกไปถนนเส้น33นะครับจากตรงนี้ออกไปก็ ออกไปถนนเส้น33นะครับออกไป จากตรงนี้ออกไปก็ประมาณ10 กว่ากิโลนะครับ ถ้าออกไปด้านนี้นะครับออกไปด้านนี้ นะครับไปที่ ตัวเมืองประจันตคามนะครับอำเภอประจันตคามออกไปด้านนี้13 กิโลนะครับ ออกไป ถึงถนนตัดใหม่นะครับไฟแดง ประจันตคามนะครับตัวเมือง นะครับออกไปด้านนี้ก็13 กิโลเท่านั้นถนนกว้างเลยทีเดียวนะครับ หลักเขตตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วก็ยาวเข้าไปด้านหลังนะครับ โฉนด2ใบนะครับมีทางหน้าหลังเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าติดถนน ลาดยางหน้ากว้าง60 เมตรนะครับแล้วก็ มีเป็นร้านอาหารให้ด้วยนะครับอันนี้ก็ยกให้ไปด้วยเลยนะครับ คุณท่านใดนะครับที่สนใจที่6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวาก็ทักเข้ามาได้นะครับ พร้อม สิ่งปลูกสร้างนะครับบ้านหนึ่งหลังนะครับหน้ากว้าง60 เมตร นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ที่จะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณ เมตร50นะครับ แล้วก็ถมไว้ตรงนั้นก็ประมาณเนื้อที่300 ตารางวานะครับที่ถมไว้ด้านในนะครับ เปิดเป็นร้านอาหารนะครับตอนนั้น เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับทางเจ้าของก็ยกให้ไปด้วยเลยนะครับก็ต้องการที่จะขายนะครับ ด้านนี้ก็ตั้งแต่หลักปูนตรงนี้นะครับที่มองเห็นแล้วก็ตรงเข้าไปด้านหลังนะครับ ตามรูปโฉนดจะเป็นลักษณะนี้นะครับโฉนด2ใบนะครับต่อกัน นะครับเนี่ยเลยนะครับหน้ากว้าง60 เมตร แล้วก็ต่อด้านหลังนะครับตรงปลายนิ้วโป้งบัตรนะครับต่อตรงกันไปเลยนะครับ ต่อไป รวมแล้วได้6 ไร่ นะครับ6 ไร่ 3 งานนะครับ6 ไร่ 3 งาน อีก10 ตารางวานะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับถ้าออกไปนิคม304นะครับ เพียงแค่14กิโลนะครับไปประมาณสักกิโลหนึ่งแล้วก็จะเป็นสามแยกนะครับ เราเลี้ยวซ้ายไปนะครับก็เข้านิคม304เลย นะครับเข้านิคม304ได้ถ้าเลี้ยวขวาก็จะออกไปตัวเมืองประจันตคามนะครับ จากตรงนี้ไปก็13กิโลเท่านั้นนะครับ ไปนิคม304 14กิโลนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับ ด้านใน ตรงนี้นะครับต้องชมให้จบนะครับถึงจะรู้นะครับอันนี้เขาขายพร้อม ร้านอาหารได้ด้วยนะครับพร้อมสิ่งปลูกสร้างเลยทีเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะครับที่บัตรเข้าไปจอดรถด้านในนะครับ นี่นะครับ ทำอย่างสวยเลยทีเดียว นะครับพร้อม ตรงข้ามกันนะครับเป็นสวน มะพร้าวนะครับสวนมะม่วงนะครับที่มองเห็นนะครับตรงข้าม แล้วจากตรงนี้ไปวัดไปโรงเรียนนะครับเพียงแค่ 200-300 เมตรนะครับตรงโค้งที่มองเห็นนะครับ60 เมตรนะครับก็มาถึงหลักเขตตรงนี้เลยทีเดียว มีน้ำประปา ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อยนะครับ มีเสาขอบเขตชัดเจน นี่นะครับ เสาปูนนะครับขอบเขต ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ติดกับเพื่อนบ้านนะครับตรงข้ามกันไอ้คนละฝั่งนะครับ นี่นะครับยาวเข้าไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ถมไว้นะครับ ถมไว้แล้วก็ ประมาณ1 ไร่นะครับตรงนี้ถมไว้นะครับปลูก ทำเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้ ทางเจ้าของก็ยกไปด้วยเลยนะครับยกให้ไปด้วยนะครับแล้วก็ตามทิวทศไปนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชม ด้านในนะครับด้านนี้ก็ติดกับเพื่อนบ้าน นะครับติดกับเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับทำไว้ค่อนข้างสวย นะครับ นี่นะครับที่นานี้ทั้งหมดเลยทีเดียวนะครับ ด้านทิศตะวันตกเราไปนะครับ ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ เป็นบ้านเพื่อนบ้าน ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับโซนนี้ ติดถนนเส้นนี้นะครับ ราคาก็ อยู่ในโซนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บางแปลงก็อาจจะแพงกว่านี้นะครับ บางแปลงก็ขายไร่ละ600,000 700,000เลยทีเดียว อันนี้ขายยกแปลงนะครับ พร้อมบ้านพร้อม ที่ดินพร้อมบ้านให้ด้วยนะครับ เป็นร้านอาหาร ตามสั่งนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่ง ขายยก นะครับ ยก3.5 ล้านราคานี้ ลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับ เจ้าของแจ้งไว้แบบนั้นนะครับ ทางทิศตะวันออกเราไปนะครับ ก็เป็น สวนดาวเรืองนะครับ เป็นสวนดาวเรืองสวนข้าวโพดนะครับ แล้วก็เป็น สวนมะพร้าวมะนาวนะครับ ด้านทิศตะวันออกเราไปนะครับ แต่ที่ของเราที่ต้องการจะขายเป็นที่นา นะครับ แล้วก็ เป็นที่นาลักษณะนี้เลย นะครับ นี่เลยนะครับ ยาวไปจนติดทางด้านหลังนะครับ ติดทางด้านหลังติดเพื่อนบ้านเลยนะครับ ด้านหลังก็มีเพื่อนบ้านนะครับ มีสระน้ำอยู่หนึ่งลูกนะครับ ตรงนั้นน่ะ ด้านท้ายนะครับ สระน้ำเนื้อที่ประมาณ2 งานนะครับ2 งานเพื่อทางเจ้าของขุดนะครับ ขุดสระน้ำค่อนข้างใสเลยทีเดียว นะครับ ขุดสระเอาดินมาถม ด้านหน้านะครับ นี่เลยนะครับ มาถมตรงนี้ นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ติดถนนลาดยาง นะครับ อยู่ในชุมชน เป็นที่นามองค่อนข้างโล่งหูโล่งตาเลยทีครับบรรยากาศก็ดี นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนดนะครับ ชมรูปโฉนด ยาวไปจะติดทางเลยนะครับ เลยสระน้ำไปอีกนะครับ เลยสระน้ำไป นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมรูปโฉนด ก่อนนะครับ ชมรูปโฉนด โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ2 ใบนะครับ พร้อมโอนนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้3,500,000 บาทนะครับ ราคานี้ ราคานี้เจ้าของบอกเผื่อต่อนะครับต่อรองก็อาจจะลดได้นิดหน่อย นะครับ อาจจะลดหย่อนได้นิดหน่อยว่างั้นนะครับ3,500,000 บาท อันนี้เป็นราคา เจ้าของโดยตรงนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปโฉนดนะครับชุบโฉนดต่อกัน นะครับ นี่นะครับโฉนดหันหัวขึ้นทิศเหนือนะครับ จะเป็นลักษณะ นี้เลยนะครับ หน้ากว้างตั้งแต่ริมเนี้ยถึงเนี้ยนะครับ60 เมตร แล้วก็ยาวเข้ามานะครับก็ ประมาณ 200-300 เมตรเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับแปลงต่อนะครับ แปลงต่อก็จะติดทางด้านหลังเช่นกันนะครับ แล้วก็ดูแนวล็อกที่ต่อนะครับก็จะต่อแนวนี้นะครับ ต่อกันก็จะยาวเลยทีเดียวนะครับตรงเลย นะครับ6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวานะครับ ขายพร้อมบ้านนะครับ 3,500,000 บาทราคานี้มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรง นะครับนี่เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าออกไป ตัวเมืองประจันตคามนะครับ13 กิโลนะครับ ตัวเมืองประจันตคามก็ ตรงนั้นจะมีถนนตัดใหม่นะครับมาจาก นครนายก นะครับตัดใหม่มาก็ มาจากนครนายกนะครับก็เป็น4 เลนนะครับ ราคาที่โซนนี้ก็เลยค่อนข้างจะ ปกตินะครับก็ ถ้า เข้าไปนะครับติด อบต.นะครับ อยู่โซนวัดโซนโรงเรียนก็ ราคาก็ไล่ 6-7 แสนนะครับ แต่อันนี้เป็นราคาเหมานะครับพร้อมบ้านด้วยนะครับ ยกแปลงนะครับ 3,500,000 บาท มีสระน้ำด้านหลังให้อีกหนึ่งลูก เพื่อนๆพี่ๆคุณท่านใดนะครับที่มองหาที่ทำโคกหนองนานะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำนะครับ ชมน้ำ สระ นี่นะครับสระนะครับ เขาก็มาสูบน้ำขึ้นไปใช้นะครับเขาก็พ่วงจากสระเรานะครับ ขึ้นไปใส่ แท้งเพื่อจะทำสวนปลูกทุเรียน นะครับปลูกทุเรียนปลูก กล้วยนะครับ สนใจก็มาชมได้นะครับตรงนี้ นะครับปลูกทุเรียนปลูกกล้วยนะครับ แล้วด้านหลังก็เป็นทางสาธารณะ นะครับ ด้านนี้ก็นู่นเลยนะครับ ยาวไปถึงถนนเลยทีเดียว พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าไปนิคม 304 14 กิโลนะครับถ้าเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 134 กิโลนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะฮะ ชลบุรี 127 กิโลนะครับ ขอบเขตเราก็จะแค่ทิวต้นยูคานะครับไปนู่น ชนถนนนะครับ คุณท่านใดนะครับพี่ๆเพื่อนท่านใดที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับเบอร์ติดต่อ098นะครับ007 5266นะครับ098 007 5266นะครับ บัตรก็ยินดีจะมาพามาชมพื้นที่จริง นะครับชมพื้นที่จริง แล้วก็ ชมสภาพแวดล้อมนะครับราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ มีหลักเขตชัดเจน นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคุณท่านใดที่สนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาแล้วก็บัตรก็จะพามาชมพื้นที่จริง ครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากแปดริ้วนะครับ มาชมที่แปลงนี้ก็82กิโลเท่านั้น นะครับมาจากแปดริ้วนะครับฉะเชิงเทรานะครับ82กิโลนะครับ นครราชสีมานะครับถ้าท่านเดินทางมาจากนครราชสีมา มาชมที่แปลงนี้ก็165กิโลนะครับ165กิโล นครราชสีมานะครับ165กิโล นครนายกนะครับถ้าท่านเดินทางมาจากนครนายกมาชมที่แปลงนี้ นะครับ มาชมที่แปลงนี้ก็58กิโลเท่านั้น นี่นะครับหลักเขตก็จะ ตรงทิวนี้เลยนะครับจะเป็นคันคูอยู่นะครับตัดออกไป จนถึงหน้า นู้นเลยนะครับหน้า นะครับตรงนู้นนะครับ ตามนั้นเลยนะครับที่บัตร นี่นะครับจะเป็นเหมือนคันแทนานะครับคันทด นะครับแล้วก็ด้านนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ต้องการจะขายนะฮะแล้วก็ยาวเข้าไป อันนี้ก็ตรงเลยนะครับตรงไป จนถึงทางด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับกว้างก็ประมาณ ประมาณ 55 เมตร นะครับด้านหน้ากว้าง 60 เมตรนะครับด้านนี้ก็จะแคบลงมาอีกนิดนึงนะครับ55 เมตรนะครับ พอถึงด้านท้ายก็น่าจะอยู่ประมาณ 40 กว่าเมตรนะครับด้านท้ายแปลงนะครับ ด้านฝั่งนู้นก็เป็น ทางสาธารณะเช่นกันนะครับด้านฝั่งนู้นนะครับ เราก็สามารถที่จะทำรั้วขอบเขต นะครับแล้วก็ทำประตูออกด้านฝั่ง ทิศตะวันออกกับทิศ ใต้นะครับได้เลยทีเดียว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอันนั้นนิดนึงนะครับเป็น ต้นยูคาเก่านะครับเราก็มาสามารถที่จะเอาแมคโครมารื้อออกได้เลยนะครับขุดสระสักอีก ขยายเพิ่มอีกสักลูกหนึ่งนะครับให้มันกว้าง แล้วก็เอาดินมาถมนะครับ ถมขึ้นอีกสัก50 เซนนะครับก็จะเป็นโคกหนองนาเลยทีเดียวนะครับก็จะสวยเลย นะครับแล้วก็ติดถนนลาดยาง หน้ากว้าง60 เมตรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของต้องการที่จะขายนะครับ ก็ให้บัตรมาช่วย ไลค์นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะครับ มาช่วยโปรโมทมาช่วยไลค์นะครับมาช่วย ถ่ายสภาพแวดล้อมรอบข้างนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นที่นานะครับแต่ถ้าเราถมขึ้นมาอีกสัก50 เซนนะครับเราก็สูงกว่าเพื่อนนะครับเราก็ปลูก เงาะปลูกทุเรียนปลูกกล้วยได้นะครับเราถมขึ้นอีกสัก50 เซนนะครับ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับเพราะว่าเป็น ยังห่างแม่น้ำนะครับแม่น้ำก็จะไปด้านทิศตะวันตกไปนู่นนะครับ เป็นคลอง ที่เชื่อมต่อลงตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศน่าทำเป็นบ้านพักตากอากาศได้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่า หรือจะมาพัฒนาต่อนะครับเป็นร้านอาหาร ตอนนี้ก็เปิดเป็นร้านอาหารอยู่นะครับทางเจ้าของก็ฝากบัตรไว้ ให้ช่วยโปรโมทให้ช่วยไลค์นะครับ ก็ทางเจ้าของก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ราคา 3,500,000 บาทเนี่ยราคานี้ ลดหย่อนได้นะครับทางเจ้าของแจ้งไว้อย่างนั้นนะครับแต่จะได้มากได้น้อยอันนี้ก็แล้วแต่ เพื่อนๆพี่ๆคุณๆนะครับมาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรงนะครับ สนใจชมรูปโฉนดนะครับพิกัดทางอากาศก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามานะครับ หรือ add ไลน์มาเลยก็ได้ครับบัตรใช้เบอร์นะครับ add ไลน์เบอร์นะครับไม่ใช่ไม่ได้เมมชื่ออะไรนะครับ หรือเมมชื่อบัตรก็ขึ้นนะครับเมมชื่อบัตรแล้วก็เบอร์โทร นะครับก็ขึ้นแล้วนะครับไลน์นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนอง ทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน นะครับ เงินไหลนองทองไหลมานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนา ทุกท่านทุกประการนะครับ วันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบไลฟ์จบคลิป นี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับ อาจจะผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ ถูกใจนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ6 ไร่ 3 งาน 10 ตารางวานะครับโฉนดนส4จ2ใบนะครับนส4จ2ใบเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ นส4จ2ใบนะครับ รูปแปลงก็จะหน้ากว้าง ท้ายจะแคบๆนิดนึงนะครับ ความยาวก็อยู่ประมาณ100กว่าเมตรนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบ ที่แปลง6 ไร่ 3 งาน ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ราคาก็มาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ